ครับความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีช่วงเช้าวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงต่างๆนะครับเดินทางเข้ามาร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียงท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เดินทางมาเป็นประธานการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 1/2558 ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยมีนายปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้การต้อนรับซึ่งบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับมีคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงต่างๆเดินทางเข้ามาร่วมการประชุมในวันนี้อย่างพร้อมเพรียงท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าที่ทหารและตำรวจอย่างเข้มงวดรอบพื้นที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับวาระการประชุมครั้งนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมีการรายงานภารกิจสำคัญและสรุปผลการดำเนินงานสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมนำเสนอประเด็นที่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาสนับสนุนและขอความร่วมมือจากส่วนราชการกระทรวงต่างๆ3ด้านนะครับคือการดูแลเกษตรกรการจัดการทรัพยากรการเกษตรและการบริหารสินค้าเกษตรนะครับเนื่องจากภาคเกษตรกรรมยังคงเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจและสังคมที่มั่นคงแต่ยังคงต้องเร่งรัดการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนให้กับเกษตรกรพร้อมวางรากฐานการพัฒนาเกษตรกรรมนะครับหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆนะครับก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะมอบนโยบายพร้อมสั่งการแนวทางการดำเนินงานต่างๆต่อไปครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีที่น่าสนใจในช่วงเช้าวันนี้ครับนันทวัฒน์ทัพเคลียวถ่ายภาพนำพลเยนสาทีมข่าว INN รายงานจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ